สวัสดีค่ะ เด็กๆค่ะวันนี้คุณครูจ๋ามีกิจกรรมการเรียนรู้ที่น่าสนใจมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เราเรียนรู้กันในหน่วยสิ่งแวดล้อมรอบตัวใช่ไหมคะ ทบทวนกันหน่อยดีไหมคะ ความหมายของสิ่งแวดล้อมก็คือสิ่งต่างๆ ที่อยู่รอบตัวเราใช่ไหมคะ และสิ่งแวดล้อมเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 2 ประเภท นั่นก็คือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น และสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ใช่ไหมคะ กิจกรรมการเรียนรู้ของเราในวันนี้นะคะ นั่นก็คือการมีส่วนร่วมในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมค่ะ เอ๊ะเด็กๆสามารถช่วยอะไรได้บ้างนะในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยนะคะ การดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมไม่ยากเลยค่ะ อยู่ที่พวกเราร่วมมือกันนะคะ ไปดูกันเลยในข้อที่1นะคะ ข้อที่1นั่นก็คือการทิ้งขยะให้ถูกที่ค่ะ เวลาที่เราทานขนม เราดื่มนม หรือเวลาที่เรามีเศษขยะเล็กๆน้อยๆเรามองเห็นขยะรอบบ้าน สิ่งที่เด็กๆควรทำคืออะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เด็กๆควรเก็บขยะนั้นนะคะ ไปทิ้งลงในถังขยะให้เรียบร้อยนะคะ อย่าปล่อยให้ปิดปลิวไปนะคะ ถ้าเกิดลมพัดปลิวขยะไปแล้วถ้าเกิดขยะมันไปตกสู่แม่น้ำลำคลอง อาจจะเกิดทำให้แม่น้ำในลำคลองเนี่ยเน่าเสียได้ แล้วเราก็จะไม่มีน้ำใช้นะคะ ก็จะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่เป็นการทำลายสิ่งแวดล้อมนะคะ ฉะนั้นเราต้องทิ้งขยะให้ถูกที่นะคะ ต่อไปข้อที่2ค่ะ การใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัด คุณครูจ๋ามั่นใจว่าบ้านของเด็กๆทุกหลังค่ะ มีทีวี มีพัดลม มีตู้เย็น มี air condition ด้วยใช่ไหมคะ ฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ เมื่อเราไม่ใช้แล้วเราต้องปิดสวิตช์ถอดปลั๊กออกให้เรียบร้อยนะคะ จะได้เป็นการลดพลังงานไฟฟ้า และก็เป็นอีกหนึ่ง choice นะคะ ในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมได้ด้วยนะคะ ต่อไปอันที่3ค่ะ การปลูกต้นไม้ ลองสังเกตนะคะ บ้านหนูตอนเนี้ยมีต้นไม้ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้เล็ก ต้นไม้ใหญ่นะคะ เด็กๆก็ควรที่จะชวนคุณพ่อคุณแม่ปลูกต้นไม้เอาไว้ เพราะต้นไม้นะคะเป็นสิ่งแวดล้อมที่มอบอากาศบริสุทธิ์ให้กับเรานะคะ ชวนคุณพ่อคุณแม่เลยนะคะ ปลูกต้นไม้วันนี้ต้นแค่นี้เมื่อหนูโตขึ้นต้นไม้ของหนูมันก็จะโตขึ้นเรื่อยๆ เช่นกันนะคะ ต่อไปค่ะ การนำสิ่งของกลับมาใช้ซ้ำนะคะ อย่างเช่นถุงพลาสติกค่ะ เวลาที่คุณพ่อคุณแม่ไปตลาดมาอาจจะมีถุงพลาสติกติดมาด้วยนะคะ ถุงพลาสติกไหนที่สะอาดอยู่ เราสามารถนำกลับมาใช้ซ้ำได้นะคะ เราสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะ โดยการที่เอามาใส่สิ่งของ ใส่ผักแช่ตู้เย็นให้คุณแม่ หรือใส่ของเล่นหนูเก็บให้เป็นระเบียบเรียบร้อยก็ได้นะคะ หรือรวมไปถึงของเล่นของเด็กๆด้วยเช่นกัน เวลาที่เด็กๆเล่นของเล่นแล้วมันพัง ลองถามคุณพ่อคุณแม่สิคะว่าซ่อมได้ไหมนะคะ ถ้าซ่อมได้นะคะ ก็จะเป็นการช่วยประหยัดพลังงาน ช่วยประหยัดสิ่งของ แล้วก็จะเป็นสิ่งที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมด้วยเช่นกัน เพราะเรารู้จักประหยัดไงคะนะคะ ต่อไปค่ะ การใช้สิ่งของทดแทนค่ะ การใช้สิ่งของทดแทนนั่นก็คือ เราใช้ผ้าแทนกระดาษทิชชู่ก็ได้ ใช้ผ้าซับหน้า ใช้ผ้าเช็ดมือนะคะ ถ้าเราใช้กระดาษทิชชู่เนี่ย อาจจะทำให้เป็นการเพิ่มขยะเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะคะ ขยะเป็นตัวที่สำคัญมากๆค่ะ เด็กๆค่ะ ถ้าบ้านเมืองของเรามีขยะเยอะแยะมากมายนะคะ สิ่งแวดล้อมของเราก็จะหมดสิ้นไปนะคะสำคัญที่สุดคือเราต้องช่วยกันนะคะ และอีกอย่างหนึ่งค่ะ การใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก หนูสังเกตไหมคะว่าทุกวันนี้เวลาที่เราไปเซเว่น ไปโลตัสหรือไปห้างสรรพสินค้าอื่นๆเนี่ยทุกวันนี้เขาไม่ให้ถุงพลาสติกแล้วนะคะ ฉะนั้นเวลาที่เราออกไปจับจ่ายซื้อของกับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเราต้องมีถุงผ้าติดไปด้วย หรือเป็นตะกร้าก็ได้นะคะ น่ารักดี เพราะเป็นการช่วยลดขยะนะคะ นั่นแหละค่ะคือการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมที่เด็กๆพอที่จะช่วยคุณพ่อคุณแม่ได้นะคะ ตอนนี้นะคะอยู่ที่พวกเราทุกคนที่จะร่วมมือกันนะคะ อนุรักษ์ดูแลสิ่งแวดล้อมเอาไว้ให้อยู่ใช้กับเราไปได้นานๆนะคะ สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นได้ มันก็สามารถพังทลายหายไปได้เช่นกันนะคะ และก็สิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เมื่อมันเกิดขึ้นเองได้ มันก็หายไปได้เองเช่นกัน แต่ถ้าเราอยากให้เขาอยู่ไปกับเรานานๆ มีสิ่งต่างๆอำนวยความสะดวกให้กับเราอยู่แบบนี้นะคะ เราต้องช่วยกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ สิ่งง่ายๆที่ครูจ๋าบอกไปไม่ยากเลย สิ่งไหนที่หนูพอทำได้บ้าง เราต้องร่วมมือกันช่วยกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมให้อยู่คู่กับเราไปได้นานๆนะคะ กิจกรรมวันนี้นะคะ คุณครูหวังว่าเด็กๆน่าจะได้รู้เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆว่าสิ่งไหนที่เราควรช่วยกันร่วมมือกันในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในการเรียนรู้สัปดาห์หน้าค่ะ แต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวครูจ๋ามากระซิบบอกในวันจันทร์นะคะสำหรับวันนี้คุณครูจ๋าขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีค่ะ